ที่นั่นที่ไหนที่วีนพูดไปครั้งที่สองพูดว่าที่นั่นนะครับที่เราใช้คำว่าที่นั่นเพราะตอนนี้เราอยู่บางกอก พูดไปครั้งที่สองไม่พูดว่า in Wien แล้วใช้คำว่า dort d o r t dort นะครับ Ich komme am zwanzigsten August อ่า dort d o R T นี่คือคำศัพท์ต่างๆที่เราควรจะต้องรู้ก่อนไปสอบอะนะ นะโอเค hier ที่นี่ da ที่นั่น dort ที่นู่นอันนี้นะระหว่างบางกอกกับวีนควรจะเป็น dort นะครับ Ich komme am zwanzigsten August dort dort คือที่นั่นนะ กับภรรยาของฉันอ่า mit อ่าหรือว่าใช้คำว่า an เลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่ามีกี่คนโอเค Ich komme am zwanzigsten August dort an นะ an ตัวนี้มาจาก verb คำว่า ankommen เป็น verb แยกร่างนะ So Punkt อ่ะเอาสีม่วงแล้วกันนะประโยคจบสีม่วงแล้วกันมันจะได้เหมือนกัน Punkt เสร็จแล้วอ่ะตัวนี้เป็นโครงสร้าง ของ verb แยกร่างที่มีคนถามเนาะใช้งานยังไง ใช้แบบนี้นะครับแต่ถ้าอันนี้ verb ตัวเดียวก็แยกร่างกัน ich komme an มาจาก ankommen แปลว่า arrive นะมาถึงนะครับ แต่ถ้าจะใช้ verb สองตัวอย่างเช่นอยากใช้ verb ช่วยก็ได้ก็เป็น ich will สมมติฉันจะเป็น ich will ตรงนี้ก็เหมือนเดิม am zwanzigsten August dort ตรงนี้ก็กลับมาเป็นคำว่า ankommen ลงท้ายด้วย an เหมือนกับที่คำว่า machen ลงท้ายด้วย an นะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งประโยคใช้ verb สองตัวอันนี้ verb ช่วย modal verb อันนี้ verb action verb นะ so อันนี้เป็นตัวอย่างของประโยคที่ใช้ verb ตัวเดียวถ้าเป็น verb แยกร่าง trennbares verb ก็แยกกันแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ เวลาไปสอบไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเขียนนะ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องเขียนอันนี้ครูเขียนให้พวกเราดูเฉย Good ประโยคนี้ได้แล้ว ตรงคำว่า Ankunft Ankunft เราทำให้เป็นคำว่า ankommen แล้วก็เขียนเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ถามราคา Personen กี่คนสมมติเขาถามว่ากี่คนเราก็บอกไปบอกว่า อาจจะไม่ต้องบอกว่าภรรยาก็ได้บอกแค่บอกว่า wir sind ง่ายๆนะ wir sind อ่า V I R โอเค wir sind อันนี้เป็น verb อะไร sind verb นางเอกนะ verb นางเอก verb sein เมื่อวานโอเคประธานคือ wir ว่าพวกเรานะครับคนอ่านจดหมายรู้ทันทีว่าไม่ใช่คนเดียวแล้ว Verb อ่าประธานหนึ่ง verb สองมาจาก Verb sein เนาะ wir sind ก็คือ we are กี่คนใส่ไป zwei ใช้เลขสองได้นะถ้าเขียน zwei ไม่เป็นก็ใช้เลขสองได้หรือไม่มั่นใจเนาะใช้ตัวเลขได้โอเคทีนี้คำว่า Personen มันมีอยู่แล้วในโจทย์นะครับ P A R ปึ๊บ P เอาใหม่ Entschuldigung P A R อ่า Person นะอ่ะ das ist eine Person แต่ตรงนี้เป็น zwei ก็ทำให้เป็นรูปพหูพจน์นะ wir sind zwei Personen เติม en เข้าไป a n อันนี้ก็เป็นหนึ่งประโยคใช้ verb ตัวเดียวนะเป็น present เป็นปัจจุบัน wir sind zwei Personen Punkt โอเคสามประโยคและประโยคสั้นๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นข้อสอบ อาร์ ไอ นะครับเขาไม่ได้ถามว่า uh, where ว่าใครนะเขาแค่ถามว่า Personen แล้วก็บอกไปแล้ว zwei Personen wir sind zwei Personen คราวนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า ก็เลยถามว่า Doppelzimmer ห้องคู่ราคาเท่าไหร่ price คำว่า price ไม่ต้องเอาไปเขียนนะครับ price แปลว่าราคานะทีนี้เราเขียนคำว่า wie viel kostet how much does it cost นะครับ wie viel kostet นะครับประโยคต่อมาถามราคานะอันนี้ได้สามคะแนนแล้ว Wie แปลว่า how นะ wie viel นะอ่ะ wie viel คือ how much นะครับแปลว่าเท่าไหร่ถ้า how many จะเป็น wie viele ไอ้ตัวนั้นคือจำนวนนะอันนี้ถามราคานับไม่ได้ก็เป็น wie viel wie viel kostet kostet มาจากคำว่า kosten นะครับใช้ตัว k นะเพราะสิ่งที่เราจะถามเป็นห้องห้องเดียวนะครับก็จะลงท้ายด้วย t นะครับ wie viel kost อ่ะ K O S T cost คล้ายๆภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษคือ C O S T เนาะ K อ่า cost เยอรมันก็เป็น kosten ตัด A N เติม T ออกเสียงไม่ได้เพราะเป็น T T ก็เลยเติม A เข้าไปอีกตัวหนึ่งก่อนจะเติม T นะก็จะเป็น wie viel kostet นะฮะ wie viel kostet บทที่สามจะมีอยู่คำนี้นะ wie viel kostet ห้องคู่ห้องเดียว ein Doppelzimmer ถ้าเราเขียน ein ไม่ได้ใช้เลขหนึ่งได้เลยอย่างเช่นถ้าเราไม่แน่ใจว่าเป็น I eine หรืออะไรแบบนี้นะใช้เลขหนึ่งได้ Wie viel kostet ein Doppelzimmer โอเค Doppel นะครับมาจากคำว่า ไม่ได้มาจากเนาะเหมือนกับคำว่า double ภาษาอังกฤษนะครับ
ไหว
D O Doppel P A L นะครับ Doppel so อันนี้คือ verb wie viel kostet นี่นับเป็นหนึ่งนะครับอ่า wie wie viel นับเป็นหนึ่ง kostet นับเป็นสอง wie viel kostet มาจาก wie viel Euro wie viel บาทนะครับแต่เขาไม่พูดกันก็เป็น wie viel kostet ได้เลย ein Doppel Zimmer ครูชอบคำนี้คำว่าห้องนะเขียนด้วยตัว Z นะคนเยอรมันนิยมเขียนตัว Z แล้วก็มีเข็มขัดคาดกลางนะเหมือนเวลาเขียนเลขเจ็ดนะก็มีเข็มขัดคาดกลางกัน Zimmer Zimmer แปลว่าห้องห้องเดียวหรือหลายห้องก็ลงท้ายด้วย Zimmer เหมือนเดิมไม่ได้เติมอะไรนะแต่อันนี้เราใช้คำว่า ein Zimmer นะครับเพราะเราไปกันสองคนนะครับ zwei Personen แล้วก็ใช้ห้องคู่หนึ่งห้อง Wie viel kostet ein Doppelzimmer ปุ๊บอ่าฮะเครื่องหมายคำถามอย่าลืม nicht vergessen นะครับ das Fragezeichen นะครับเครื่องหมายคำถาม Wie viel kostet ein Doppelzimmer
แม่ออก
อืม so ได้ละประโยคนี้ประโยคเดียวสามคะแนนก็แล้วแต่ว่าแต่ละ point ก็ถามอะไรถูกไหมตอนนี้เราได้หกคะแนนแล้วหนึ่งสองสามสามประโยคนี้นะ Ich möchte Urlaub in Wien machen. Ich komme am zwanzigsten August dort an. Wir sind zwei Personen. อันนี้ได้สามคะแนนแล้ว Wie viel kostet ein Doppelzimmer นะครับถามราคาไม่ต้องเอาคำว่า price มานะครับอันนี้มาจากเว็บ kosten นะครับผันเป็น kostet เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันเป็นห้องเดียวถ้าสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันเป็นพหูพจน์ตรงนี้จะกลับมาเป็น kosten นี่เป็นการผันเว็บปกตินะเวลานับอันนี้นับหนึ่งสองอันนี้เป็นสามเว็บผันตามตัวนี้นะครับเมื่อกี้อันนี้เว็บตัวนี้ผันตามตัวนี้อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้กลับมาดูโจทย์สุดท้าย abholen möglich abholen möglich möglich คือ possible คือเป็นไปได้ไหมนะก็คือเราไม่รู้ว่าเขามี pick up service หรือเปล่าโรงแรมนะสมมติเราไปถึงที่สนามบินนะครับเราก็ไม่ต้องบอกว่า ich komme am Flughafen an นะครับตรงนี้จะใส่ก็ได้ถ้าคนที่เก่งๆเนาะจำได้ก็ใส่สถานที่เข้าไปด้วยก็ได้ว่า am zwanzigsten August dort am Flughafen Wien an แต่ไม่ใส่ก็ไม่โดนตัดค่อยมาบอกว่าให้มารับที่สนามบินก็พอนะครับ abholen เป็น verb นะเขียนด้วยตัวเล็ก abholen โอเคทีนี้ประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ Could you please pick me up นะ Could you please pick us up นะ Pick up นั่นเอง เยอรมันคือ abholen เอาไว้หลังสุดนะครับ ประโยคขอร้องแบบสุภาพภาษา Deutsch นะครับ ใช้คำว่า could you ก็คือจาก können เปลี่ยนเป็น könnten นะครับ ตัวนี้เลย ค่ะ หรือจะถามเฉยๆก็ได้อ่ะครูเขียนมันประโยคคำถามก่อนนะ können K Ö N N A N นะครับอ่ะ können นะครับ อันนี้เป็น verb แปลว่าสามารถนะครับ können Sie จริงๆเขาไม่ได้บอกให้ประโยคขอร้องเป็นสุภาพอะเนาะ โจทย์ถามมาว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่ที่ที่ abholen ก็คือให้ให้โรงแรมมารับเราเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ จริงๆถามเป็นคำถามเฉยๆก็ได้นะครับ เป็น können นะครับ อ่ะ สมมุติเป็นคำถามเฉยๆนะ เป็น Sie groß ตัวนี้หมายถึง Damen und Herren นี่แหละ ที่เปิดจดหมายเราอ่านนะครับ เป็นตัวแทนของโรงแรม Können Sie ทีนี้รับเราเราโดนรับเป็นกรรมตรงนะครับ เห็นไหมตอนแรกเขียน ich ich พอมาประโยคนี้โผล่บอกว่าสองคนก็เลยเป็น wir นะครับ พอมาเป็น wir ปุ๊บตรงนี้ก็คือไม่ใช่รับฉันต้องมาเป็นรับพวกเรานะครับ ทีนี้กรรมตรงของ wir ก็ดูตาราง เก้า สี่ สามสิบหก ที่บอกว่าได้เอามาใช้แล้วแน่นอนนะครับ ich mich mir mein นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ mich เพราะเป็นสองคน ต้องมาดูที่ wir wir uns uns unser กรรมตรง accusative ตกที่ช่องที่สอง ก็คือคำว่า uns นะครับ U N S นะครับ ได้ละนะถ้าท่องมาก็ทำได้ Können Sie uns U N S อ่า ตัวนี้นะ เขียนด้วยตัวเล็กนะครับ แต่ Sie groß ท่านเนี่ยเขียนด้วยตัวใหญ่ Können Sie uns U N S โอเค Können Sie uns ที่สนามบิน อันนี้ต้องใช้นิดนึงคือคำว่า am นะคำเชื่อมสนามบินคือ am R M am อันนี้คือรับที่นะ ถ้าจะบอกว่ารับจากสนามบินก็ได้ก็เป็น von dem ยุบเป็น vom นะครับ ใช้ได้สองตัวตัวไหนก็ได้ เราสอบเลือกเอาตัวหนึ่ง V O M vom นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า Flughafen นะ ตามเลยนะ F L U Flug G Flug มาจาก fliegen แปลว่าบินนะครับ Flug ก็คือเที่ยวบินหรือว่าเครื่องบินก็ได้ am Flug อ่ะเครื่องบินคือ Flugzeug อันนี้คือเที่ยวบิน Flughafen ก็คืออากาศยานท่าอากาศยานโอเค ถ้า Hafen เฉยๆแปลว่าท่าเรือนะ อันนี้ท่าอากาศยาน Flughafen โอเค A N ก็จะได้ am Flughafen ว่าที่สนามบิน
ตัวรู้ตัว
ก็เป็นคำศัพท์ที่ควรรู้เอาไว้นะครับ อย่างถ้าเป็นสถานีรถไฟก็เป็น am Bahnhof รับจากก็เป็น vom Bahnhof นะ อันนี้ให้เลือกนะครับ ไม่ต้องเขียน สอง ตัว เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ Können Sie uns vom Flughafen แล้วก็จบด้วย verb นะครับ
จับ
เป็นประโยคที่ใช้ verb สองตัวนะครับ อันนี้ประธานนะ อันนี้ หนึ่ง สอง
อืมเรื่องของมันหายแล้ว
verb ตัวนี้ A N ผันตามประธานตัวนี้
แล้ว
ก็คือ Damen und Herren นะครับ ท่านนั่นเอง Können Sie uns am Flughafen abholen
ถูกคนจะคุณ
verb คำว่ารับคือคำว่า abholen ตัวเล็กนะครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิด พี่ให้น้อง
R B
ไปไม่ต้องจ่ายค่า
R B
ให้พี่ค่าสิบตังค์
ab
อือฮึ
holen
ยี่สิบโอเค
H
ยี่สิบ
O H
แล้วก็ต้องโชว์คน
verb ลงท้ายด้วย A N นะครับ เหมือนประโยคนี้ machen เพราะมี verb ช่วย möchte
ถ้าเกิด
นะครับ
น้องยี่สิบพี่ก็จะได้สีฟ้าๆไปตั้งสองร้อย
abholen ประโยคที่ครูกำลังเขียนนี้ก็เป็น
แล้ว
ลงท้ายด้วย A N มี verb สองตัว verb ตัวหน้าคือคำว่า können คือสามารถเป็น verb ช่วยเหมือนกันนะครับ verb ช่วยเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัวนะ
ได้สิบห้า
ในภาษา Deutsch นะครับ
แล้วก็ร้อยห้าสิบ
abholen Können Sie uns am oder vom Flughafen abholen abholen นะเป็นเสียงสูง จบด้วย Fragezeichen เหมือนกับอันนี้เป็นคำถาม
แนะนำคือยาเลยที่ใช้ทำพีพีพีได้จ่าย
อืม Gut. อ่ะประโยคนี้นะ อีก สาม คะแนน เพราะฉะนั้น สาม สาม แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ สาม คะแนน เก้า บวกกับโครงสร้างของจดหมายบวกอีกหนึ่งเป็น สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนอย่างเงี้ยได้เต็ม สิบ แน่นอน Good ทีนี้ประโยคนี้เป็น Frage เป็นคำถาม ถ้าเราอยากจะถามเป็น
ให้พี่สองก้อนแล้วก็ให้ค่ามันจะสถานี
อ่ะคำว่า möglich ก็ไม่ต้องไม่ต้องเขียนแล้ว การที่เราถามเนี่ย ก็คือเราไม่แน่ใจว่ามัน möglich นะ possible möglich แปลว่า possible ในโจทย์เนาะตัวนี้
ชูสูงสูง
so แปลว่าไม่ใช่ว่ามีทุกคำทุกคำที่เจอในในโจทย์จะต้องเอามาเขียนหมดไม่ใช่นะครับ เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะครับ Lesen zuerst เราได้อ่าน แล้วก็ต่อไปแล้วก็
นี่
Verständnis machen ก็คือทำความเข้าใจ อย่างอันนี้คำว่า price ก็ไม่ได้เขียนนะครับ แต่เขียนคำว่า wie viel kostet นี่คือ price ตัวแทนของ price ราคานะครับ
นี่
ส่วนคำว่า möglich เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมก็เราก็ถามสิ ก็ตัวแทนของ möglich เราก็เลยถามว่า
และ
können Sie คุณสามารถไหมนั่นเองนะครับ
ครั้งหนึ่งต้องการสิบห้าครั้งโอเค
ประโยคนี้ก็เป็น können Sie uns
อะไรนะ
อ่ะสมมติถ้าเลือกถ้าเลือก vom ก็เป็น können Sie uns vom Flughafen abholen ก็จะจบแค่นี้ so จะลงท้ายว่าขอบคงขอบคุณอะไรไหม ถ้าเป็นในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้นะครับ แต่เวลาสอบก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เขียนมากก็ผิดมาก เขียนให้ครบทุกจุด drei Punkte ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็รีบลงท้ายจดหมาย mit freundlichen Grüßen แล้วก็ชื่อนามสกุล nicht vergessen อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของการเขียนจดหมายนะครับ ดูซิ เป็นไงกันบ้าง มีคำถามไหม Das ist fertig, okay? Good. อ่าโอ้ยพอมาดูแล้วก็เป็นเลข สี่สิบเก้า ตลอดเลยนะ Landesvorwahl นะครับ Deutschlands นะครับ ประเทศเยอรมัน ศูนย์ศูนย์สี่เก้า ตอนนี้ สี่สิบเก้า คน ขอบคุณมากเลย รับชมกันตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการเขียนจดหมายนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้จดจดหมายอันนี้เป็นระดับ อา หนึ่ง นะครับ อา หนึ่ง good
หนูไม่ค่อยพูดภาษา
อา หนึ่ง แล้วก็มีอีกหลายฉบับเลยตอนนี้
ที่ห้าแค่อันนั้นอัน
ใน YouTube นะครับ YouTube
ร้อยเยอะแยะอันนั้น
เอ่อ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะ ก็มีช่อง YouTube ด้วย ในนั้นจะมีจดหมายอยู่หลายฉบับเลย ทั้ง อา หนึ่ง อา สอง แล้วก็ บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็น่าจะ เจ็ด หรือ แปด ฉบับแล้วตอนนี้นะครับ
ให้พี่แค่เจ็ดคำเนี่ย
เราสามารถที่จะเข้าไป สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ดูได้ว่าจดหมายหลายๆ ฉบับทำยังไงฝึกฝนนะครับ เพราะเวลาสอบอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็น Situation andere Situationen นะครับ สถานการณ์สมมุติอื่นๆนะครับ ตอนนี้ครูเอาจดหมาย บี หนึ่ง บี สอง มารวมกับ อา หนึ่ง อา สอง แล้วนะครับ สำหรับสมาชิก เดี๋ยวนะ สมาชิก Gold นะครับ ระดับทอง
เอา
ก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับ เหลือแค่ สอง ระดับเท่านั้นตอนนี้นะครับ สู้ภัยโควิดนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นลดลงมา ไม่มีระดับ Diamond แล้ว ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็คือของ Diamond เอามาให้ Gold ดูได้หมดเลยทุกคลิปนะครับตอนนี้ ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าใครที่กำลังจะสอบนะครับ หรือจะอยากฝึกการเขียนจดหมายเฉยๆ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็สมัครสมาชิกได้ในช่อง YouTube นะครับ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร TDKS นะครับ search หา Brief หรือไม่ก็ใส่ชื่อครูก็ได้ มันก็ขึ้นละนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนที่สาม ตอนที่สาม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ
ไม่เอาหรอก
เป็นการเขียนจดหมายลองดูสำหรับพี่ๆก็เป็นการทบทวนความรู้กันสนุกสนานนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ได้เวลานะครับ ขอลากันไปก่อน Vielen Dank, auf Wiedersehen สวัสดีครับ
กดกด